รถยนต์ติดตราสัญลักษณ์กระทรวงสาธารณสุขถูกนำมาตรวจสอบที่สถานีตำรวจโพทอเมืองชัยภูมิเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมในคดีเมาแล้วขับหลังนายแพทย์พุทธาสมัชัยผู้บริการโรงพยาบาลหนองบัวแดงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิขับรถคันดังกล่าวพุ่งชนช่างภาพสถานีโทรทัศน์ได้รับบาดเจ็บสองคนขณะที่ยืนสั่งอาหารภายในร้านที่ตั้งอยู่ริมถนนเขตเมืองชัยภูมิล่าสุดทั้งสองคนอาการปลอดภัยกลับบ้านได้แล้วค่ะ ผู้กากับการสถานีตํารวจโูธรเมืองชัยภูมิระบุว่าขณะนี้ได้ส่งรถคันที่เกิดเหตุเนี่ยไปตรวจสภาพที่สํานักงานขนส่งจังหวัดชัยภูมิส่วนคดีความเกี่ยวกับเมาละขับตอนนี้ได้ส่งตัวผู้ก่อเหตุไปทําการตรวจเลือดที่โรงพยาบาลชัยภูมิหากผลตรวจเลือดพบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์เกินมาตรฐานก็จะทําการสรุปสํานวนแล้วก็ส่งสารเพื่อดําเนินคดีทันที โดยในช่วงเกิดเหตุพนักง,งานสอบสวนได้ทำการตรวจวัดแอลกอฮอล์เบื้องต้นได้119มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แต่เพื่อความแม่นยําต้องรอผลตรวจเลือดจากโรงพยาบาลอีกครั้งมีการตรวจวัดแอลกอฮอล์ในเบื้องต้นก็พบแอลกอฮอล์เกินกว่า50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ส่วนนึงก็เรา ส่งผู้ขับขีไ่ไปเก็บเลือดที่โรงพย,ยาบาลชัยภูมิเพื่อตรวจยืนยันอีกครั้งหนึ<ม>่งนะครับเบื้องต้นผู้ขับขี่ก็รับว่าดื่มสไลามานะแล้วก็เราก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาในเรื่องเมาขาับส่วนการตรวจสอบรถคันที่เกิดเหตุเบื้องต้นก็พบว่าเป็นรถของโรงพยาบาลซึ่งผู้ในการได้ขอใช้ก็จะต้องมีการตรวจสอบการขออนุญาตว่านำรถ มาใช้งานอย่างถูกต้องหรือไม่เบื้องต้นสารสุขจังหวัดชัยภูมิมีคำสั่งย้ายผู้มยการหนองบัวแดงมาช่วยราชการที่สำนักงานสารสุขจังหวัดเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วค่ะด้านนายสมศักดิ์เทพสุพททนร,รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าได้โทรศัพท์ไปคำชับผู้มยการโรงพยาบาลให้ดูแลช่างภาพที่บาดเจ็บทั้งสองคนให้ดีที่สุด โดยผู้มีการโรงพยาบาลก็ได้ไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจส่วนสาเหตุที่เมาแล้วขับจนเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวนายสมศักดิ์ระบุว่าทางกระทรวงและตำรวจนั้นต้องดำเนินการอย่างเต็มที่ในเรื่องคดีความและยืนยันว่าไม่ได้ย่อหย่อนค่ะและสำหรับในเรื่องของอการเมาหรือส่วนอื่นเนี่ยทั้งกระทรวงและในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาจะต้องดำเนินการ เต็มที่นะครับในเรื่องของคดีความในต่างๆงเหล่านั้นก็ไม่ได้ย่อหย่อนนะครับใน2ประเด็นนี้ก็ได้สั่งการไปเรียบร้อยแล้วครับอย่างเรื่องวินยัยจะต้องคือการสอบด้วยไหมครับก็<ม>ต้องขอ,ออลงมาแล้วก็ตอนแรกก็ไม่ยอมเป่าไม่ยอมตรวจไม่<ช> <ๆ S 2> ยอมนอครับก็ <ๆ S 2> แน่นอนครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องวินัยเรื่องอะไรต่างๆก็ต้องทาเต็มที่นะครับแต่ว่าประเด็นสาคัญคือให้ความปลอดภัยกับผู้คนคนเจ็บต้องดูแลให้ดีนะครับ สำหรับการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยผู้มีการโรงพยาบาลหนองบัวแดงนายสมศักดิ์ก็ยืนยันนะคะว่าไม่ต้องห่วงต้องดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเต็มที่ส่วนการเมาแล้วขับแล้วก็มีการข่มขู่แล้วก็ไม่ยอมให้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในทันทีนั้นเรื่องนี้ถือว่ามีความผิดแล้วก็มีบทลงโทษอยู่แล้วค่ะส่วนการนำรถราชการออกมาใช้ในายสมศักดิ์ก็กล่าวว่าต้องดูทุกกรณีอะไรที่ผิดก็ต้องลงโทษและขณะนี้ก็ได้สั่งการให้ดูแลผู้บาดเจ็บก่อนค่ะ